โอเคครับผมมาดูวงเก่านะฮะปลาชุดเก่านะฮะ ก็ วงนี้ก็ให้อาหารตามปกตินั่นแหละแต่ว่า ให้น้อยนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะมีปัญหาเนี่ยฮะ ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือเรื่อง ปั๊มดูดน้ำ ปั๊มดูดน้ำมันไม่ทำงานแล้วเพราะว่า ไอ้ ก้าน หรือว่าใบของ ไอ้ต้นหูไม่ใช่ต้นหูกวาง ต้นผักบุ้งแหม่ต้นหูกวาง มันไม่อุดนะ คือ ตอนเย็นอีกทีนึงละตอนเช้าก็มาอีกทีนึงละ มันเป็นตลอดเลยอ่ะ คือ จะลองปิดดูไหมอ่ะ ปิดก็ได้นะ ปิดปั๊มน้ำอ่ะ ปลาก็มารอกินหัวอาหารนะ ใกล้ๆเลยฮะ ประมาณคืบหนึ่งนะครับมันไม่กลัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้อง ให้หัวอาหารก่อนนะครับแต่ว่า เวลาถ้ามันหิวอ่ะหิวแบบหิวจัดๆเลยอ่ะมันก็สามารถกินใบผักบุ้งได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกให้มันนะครับเป็นทางเลือกเราจะได้ลดปริมาณหัวอาหารด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่หัวอาหารอย่างเดียวแล้วก็น้ำก็จะไม่เสียเร็วด้วยส่วนหนึ่งปลาก็จะโตเร็วด้วยเพราะว่ามันกินตลอดนะครับกินตลอด แต่ว่ามันก็ไม่ได้โตอะไรขนาดนั้นนะคือต้องบอกก่อนว่า ผักบุ้งมันไม่ได้แบบกินแล้วมันโตเร็วอะไรขนาดนั้นคือผักบุ้งมัน ก็เป็นผักอะนะครับ แต่หัวอาหารเนี่ยมันจะมีโปรตีนอะไรที่เขาผสมอยู่นะตามเปอร์เซ็นต์เขาอะผมก็บอกไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ไปศึกษาเรื่องนั้นนะฮะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมก็เพิ่งเลี้ยงยังไม่ถึงปีเลยนะครับ โอเคฮะประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็สามารถไปศึกษาได้นะฮะในอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลมากมายนะครับ ให้ท่านได้ศึกษานะครับผม เดี๋ยวผมก็อย่างแรกที่ผมจะจัดการเลยก็คือปั๊มน้ำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาหัวอาหารมาให้มันก่อนนะครับ ก็คงจะไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะนะครับไม่มีปลาตายนะฮะแข็งแรงตลอดอยู่แล้ววงนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรจริงๆนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเอาหัวอาหารมาให้ก่อนนะครับ